เอสตราดาเชื่อว่าเขาเหลือเวลาอีก 4-5 ปี โดยล่าสุดนั้นฮวน ฟรานซิสโก เอสตราดาแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ได้ออกมาเปิดเผยในรายการของแมตช์รูมล่าสุดว่า แม้แต่อัตราต่อรองก็ยังชอบแบมโรดริเกซทุกคนต่างมองว่าผมกำลังจะเลิกเล่น แต่จริงๆแล้วผมคิดว่าตอนนี้ผมอายุ 34 ปี ผมมีเวลาเหลือ 4-5 ปีในอาชีพการชกมวย ความจริงผมคิดว่าจะมีคนคิดผิดเยอะ และในวันที่ 29 นี้ผมจะพิสูจน์ เอสตราดากล่าว สำหรับฮวน ฟรานซิสโก เอสตราดาเขายังได้บอกอีกว่า วันที่แบมชนะน็อกเอ็ดเวิร์ดเขาก็อยู่ที่นั่น ซึ่งเอสตราดาได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมอยู่ที่นั่นในไฟต์วันนั้น และเขาดูยอดเยี่ยมและน่าทึ่ง เขาน็อกเอ็ดเวิร์ดได้ดีมาก แต่เอ็ดเวิร์ดเขาอยู่ในรุ่นฟลายเวทแต่ในไฟต์ที่จะถึงนี้มันจะแตกต่างออกไป เพราะมันคือรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทผมคิดว่าแบมโรดริเกสจะต้องยอมตาย เพราะไฟต์นี้ผมยอมสละทุกอย่างบนสังเวียน และนี่คือการขึ้นสังเวียนครั้งหนึ่งที่สำคัญสำหรับผม ผมจะไม่ปล่อยให้แบมง่ายๆ เอสตราดากล่าวสำหรับศึกระหว่างเอสตราดากับแบมโรดริเกสก็จะมีขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายนนี้ หรือเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายนตามเวลาในประเทศไทย ที่ฟุตปรินท์เซ็นเตอร์ในเมืองฟินิกซ์สหรัฐอเมริกา ถ่ายทอดสดผ่านทางเดอะโซนนั่นเอง